นิยายเรื่องนี้เป็นภาคต่อของเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกชายซุปตาร์ค่ะ หากคุณเรียนยังไม่เคยอ่านหรือไม่เคยฟังภาคแรก ขอแนะนำให้ลองอ่านและฟังก่อนเพื่อความต่อเนื่องของเนื้อหาและความเข้าใจในความสัมพันธ์ต่างๆของตัวละครนะคะ หายใจไม่ทัน
<laughs> เสียงเป็นไรอ่ะ หลังจากเรื่องราวทุกอย่างคลี่คลาย ครอบครัวชลาธารได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าอีกครั้ง น้องน่านยังคงอยู่กับป้าปิงที่กรุงเทพต่อไป และจะกลับมาที่บ้านสวนชลาธารทุกๆปิดเทอม เด็กหนุ่มคือความรักและความสุขของคนในครอบครัว รวมถึงเป็นขวัญใจของท่าจีนหลานชายคนแรก หลายปีต่อมาเมื่อหลานรักเติบโตขึ้น โชคชะตาก็ได้พาเขาไปรู้จักกับใครคนหนึ่งซึ่งขนานที่ไม่มีวันบรรจบกันจึงได้กลับมาพบกันอีกครั้ง เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง เกิดใหม่เป็นลูกชายซุปตาซีซั่น2โดยคนที่เขียน binoculars นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ทักไปสอบถามคนที่เขียนได้เลยนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปฟังกันเลยครับ บทนำเสียงเครื่องยนต์ดีเซลดังกระหึ่มมาตามทางเข้าบ้านสวนชลาธาร รถกระบะสีดำรุ่นใหม่ล่าสุดขับเข้ามาจอดหน้าเรือนไม้อเนกประสงค์ที่สร้างเอาไว้กลางสวน เจ้าของสวนทุเรียนและภรรยาเงยหน้าขึ้นจากหนังสือที่กำลังอ่าน
มากันแล้วพ่อ ทำไมวันนี้ช้าจัง
นั่นนะสิ มีกิจกรรมอะไรที่โรงเรียนหรือเปล่า คุณศิลป์ลุกขึ้นจากเก้าอี้ไม้โยกตัวโปรดที่เอาไว้เอนหลังอ่านหนังสือ ตั้งใจจะเดินออกไปรับสองหนุ่มที่เพิ่งมาถึง ส่วนคุณทาทิพย์ก็เดินเข้าไปในครัวที่เป็นแบบเปิดโล่งรับลมธรรมชาติด้านหลังเรือนไม้ เตรียมเครื่องดื่มและขนมที่เจ้าตัวเล็กชอบเอาไว้ให้ ทันทีที่รถกระบะจอดเสร็จ ประตูด้านข้างคนขับก็ถูกผลักเปิดอย่างแรง ร่างเล็กจิ๋วของเด็กอนุบาลวัย5 ขวบกระโดดลงมาบนพื้นอย่างรวดเร็ว ถึงแม้บนหลังจะมีเป้ลายการ์ตูนสีสันสดใส และกระติกน้ำห้อยอยู่ด้านข้างลำตัวก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนไหวเลยสักนิด ท่าจีนวิ่งหน้าตั้งผ่านคุณปู่ศิลป์ไปด้านหลังเรือนไม้ เป้าหมายคือคุณย่าทิพย์ผู้แสนใจดี และเป็นคนเดียวในบ้านที่พร้อมปกป้องหลานชายคนนี้เสมอ ท่าจีน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ออกมาหาพ่อ เจ้าตัวแสบกลืนน้ำลายดังเอื้อก เมื่อไหร่ที่พ่อเรียกชื่อจริงเต็มยศแบบนี้แสดงว่าโกรธมาก และคุณย่าก็อาจจะช่วยแก้ตัวให้ไม่ได้
คุณย่า ช่วยจีนด้วยครับ
ท่าจีนส่งเสียงเล็กๆออดอ้อนคุณย่าฟังดูน่าสงสาร สองแขนกอดเอวทานทิพย์เอาไว้แน่น เด็กน้อยหวังว่าวันนี้จะไม่โดนพ่อสั่งกักบริเวณให้สำนึกผิดอีก เรือนไม้ริมน้ำเก่าๆนั่นน่ากลัวจะตาย
โยมใจเย็นๆก่อนลูก มีอะไรค่อยพูดค่อยจากันสิ น้องจีนตกใจหมดแล้วเห็นไหม
เฮ้ย แม่ครับ วันนี้ผมใจเย็นไม่ได้จริงๆ นี่ตัวแสบ ไม่ต้องไปอ้อนคุณย่าเลยนะ ออกมาคุยกับพ่อ มีเรื่องอะไรกัน ที่กลับจากโรงเรียนช้าเพราะเรื่องนี้ใช่ไหม ไหนเล่าให้พ่อกับแม่ฟังหน่อยยม คุณสินเดินตามมาห้ามทำได้ทัน คุณปู่ดึงแขนลูกชายและหลานชายคนละข้างให้ออกมานั่งเผชิญหน้ากัน ที่เก้าอี้ไม้หน้าเรือน ภาพผู้ชายสามคนสามวัยที่หน้าตาเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วทำให้คุณทิพย์เผลอยิ้มทุกครั้งที่เห็น เจ้ายมมักจะบ่นน้อยใจมาตั้งแต่เล็กว่าทำไมตัวเองหน้าตาเหมือนพ่ออยู่คนเดียว ทุกวันนี้กลับเลิกบ่นไปแล้วเพราะมีลูกชายที่หน้าตาเหมือนกันอีกคนในบ้าน แต่นิสัยค่อนข้างผิดจากที่ทุกคนคาดคิดไปไกล จีนต่อยเพื่อนที่โรงเรียนนะครับพ่อ ฮะน้องจีน ทำไมทำแบบนั้นล่ะลูก
เพื่อนคนนั้นนิสัยไม่ดีครับคุณปู่ เขามาว่าจีนก่อน
พ่อเคยสอนว่ายังไง อย่าใช้กำลังในการแก้ไขปัญหาใช่ไหม โยมใจเย็นๆ ขอพ่อคุยให้จบก่อนนะ ยมนายอมถอยออกไปนั่งพิงพนักเก้าอี้ด้วยใบหน้าบึ้งตึง แต่ไหนแต่ไรพวกเขาถูกเลี้ยงมาให้ใช้สมองในการแก้ไขปัญหามากกว่าใช้กำลัง ไม่รู้ผิดพลาดตรงไหนลูกชายคนเดียวถึงได้กลายเป็นเด็กอารมณ์ร้อน อยู่แค่อนุบาล3ก็มีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนที่โรงเรียนซะแล้ว เพื่อนคนไหน เขาว่าน้องจีนเรื่องอะไร เล่าให้ปู่ฟังหน่อยลูก
พีทว่าจีนก่อนครับ
เอ๊ะเด็กคนนี้ชื่อคุ้นๆฮะ หลานเท่าแก่เสงเจ้าของร้านทองในตลาดไงครับพ่อ
พีทนิสัยไม่ดีเลยครับ ชอบเปิดกระโปรงเพื่อนผู้หญิง แล้วก็ผลักเพื่อนผู้ชายด้วยครับ
ตายแล้วเท่าแก่ อบรมหลานตัวเองยังไงถึงนิสัยแบบนี้นะ แต่หลานพ่อเพิ่งต่อยเพื่อนร่วมห้องไปนะครับ ไม่เหมือนกัน น้องจีนต้องมีเหตุผลอยู่แล้ว
พีทว่าจีนก่อนนะปู่ พีทบอกว่าจีนไม่มีแม่ มันไม่จริงซะหน่อย
คราวนี้ทุกคนเงียบกันไปหมด ยมนาเงยหน้ามองเพดานแล้วถอนหายใจอย่างแรง เขารู้ว่าคงมีสักวันที่ลูกชายจะโดนปมเรื่องพ่อแม่ที่หย่าร้างกันเล่นงาน แต่ไม่คิดว่าเพื่อนร่วมชั้นของท่าจีนจะเลวร้ายขนาดนี้ น้องจีน มาหาย่าเร็วลูก ท่าจีนกระโดดลงจากเก้าอี้แล้ววิ่งไปหาคุณย่า สองย่าหลานกอดกันกลมอย่างอบอุ่น คุณทิพย์ส่งนมกล่องจิ๋วรสช็อกโกแลตที่หลานชายชอบให้เด็กน้อยดูดไม่กี่ทีก็หมดเกลี้ยง ยม แล้วพ่อแม่เด็กคนนั้นว่ายังไง วันนี้สองคนนั้นไม่มาครับ ผมเจอแค่พี่เลี้ยงพีทที่มารับ ครูประจำชั้นบอกให้ทางนั้นมาพบกันที่โรงเรียนพรุ่งนี้ ผมคงต้องขอโทษเขา ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นเพราะอะไร แต่เราไปต่อยเขาก่อน ฟันน้ำนมโยกไปซี่หนึ่งเลยครับพ่อ เฮ้ย มัดหนักดีนะหลานปู่ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ ใครสักคนเคยบอกว่าพ่อแม่มีหน้าที่อบรมสั่งสอน ส่วนปู่ย่ามีหน้าที่ตามใจ ยมนาเพิ่งรู้ซึ้งกับวันนี้ จีนก็ต้องไปขอโทษเพื่อนด้วย พรุ่งนี้เช้าผมไปส่งลูกเอง พ่อกับแม่ไม่ต้องไปนะครับ
จีนไม่ขอโทษ
น้องจีน ฟังปู่นะลูก ถึงยังไงเราก็เป็นฝ่ายไปทำร้ายเขา
พีทว่าแม่เดือน พีทบอกว่าแม่หนีตามผู้ชายไป มันไม่จริง อย่ามาว่าแม่จริงนะ
แขนเล็กๆปาดน้ำตาที่ไหลออกมาทิ้งไป ยมนารู้ว่าจิตใจของท่าจีนแข็งแกร่งมากแค่ไหน โดนเพื่อนล้อหรือชาวบ้านร้านตลาดถามถึงแม่ก็ไม่เคยร้องไห้ แต่เรื่องนี้ทำร้ายหัวใจของเด็กน้อยวัยเพียง5 ขวบที่รักแม่ผู้ให้กำเนิดจนเกินรับไหว
ยม จะไปไหนลูก
ฝากจีนด้วยครับแม่ เดี๋ยวผมมา คุณศิลป์ไม่ถามลูกชายคนกลางสักคำว่าจะรีบร้อนไปไหน ส่วนคุณทิพย์ก็รับหน้าที่กอดปลอบใจลูบหลังลูบไหล่หลานชายสุดที่รัก สองสามีภรรยาปล่อยให้ยมนาเดินกลับไปขึ้นรถกระบะคู่ใจ ลุงสิงห์หัวหน้าคนงานที่เดินสวนมาพอดีงุนงงกับสถานการณ์ตรงหน้า จึงถามเจ้าของสวนคนเล็กขึ้นมา คุณยมจะไปไหนครับ เพิ่งกลับมาเหนื่อยๆมีธุระอะไรให้ผมไปจัดการก็ได้ ไม่เป็นไรครับลุงสิงห์ ผมไปร้านทองเท่าแก่แสงแป๊บเดียว เดี๋ยวกลับมา
กลับมาแล้วครับ
กลับมาเร็วจัง หิวไหมครับ วันนี้มีข้าวไข่ข้นแฮมที่น้องน่านชอบด้วยนะ
โห พี่ผู้รู้ใจน่าที่สุดเลย กำลังอยากกินพอดีเลยครับ
<laughs> ไปอาบน้ำก่อนเลย เดี๋ยวข้าวก็สุกแล้ว ถึงจะเติบโตเป็นหนุ่มน้อยอายุ 11 ขวบที่สูงเกิน 160 เซนติเมตรแล้ว แต่ในสายตาของผู้การน้องน่านยังคงเป็นเด็กน้อยแก้มอ้วนคนเดิม การได้เฝ้ามองและเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งมาเกือบ 8 ปีทำให้คุณพี่เลี้ยงจำเป็นทั้งปลาบปลื้มใจ และรู้สึกใจหายในเวลาเดียวกัน ปีหน้าพอขึ้นชั้นมัธยมต้น น้องน่านก็จะกลายเป็นวัยรุ่นเต็มตัว คงไม่ต้องการเวลาจากป้าปิงและพี่ผู้มากเท่าเมื่อก่อนแล้ว ฟอด เออพี่ปิง ทำไมมาเงียบๆล่ะครับ ผู้ตกใจหมดเลย ใครบอกเงียบแล้ว พี่กลับมาก็เดินมาหาผู้ เรียกแล้วไม่ตอบเลยต้องหอมแก้มนะเมื่ออะไรอยู่ฮะ เปล่านะครับ คิดอะไรเพลินๆอยู่พอดี ทำไมวันนี้กลับเร็วล่ะครับ วันนี้แค่ไปคุยเรื่องต่อสัญญาพรีเซนเตอร์เนี่ยทุกอย่างลงตัวไม่มีปัญหา ทนายของบริษัทเราก็อยู่ด้วย เลยได้กลับไวแล้วผู้ล่ะ วันนี้สอนไปยังไงบ้าง ตั้งแต่ตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาโทภาคพิเศษเพื่อจะได้ดูแลน้องน่านในวัยอนุบาลไปด้วย พอเรียนจบอาจารย์ที่ปรึกษาก็แนะนำให้ไปสมัครงานในตำแหน่งอาจารย์ประจำตามมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ รออยู่เกือบปี ถึงมีตำแหน่งว่างเรียกไปสัมภาษณ์ จนถึงตอนนี้อาจารย์ผู้ก็ทำงานที่เหมาะกับตัวเองในคณะนิเทศศาสตร์มาได้4 ปีกว่าแล้ว สอนแค่ครึ่งเช้า แล้วก็ประชุมงานคณะต่อตอนบ่ายนะครับ กลับมาถึงก่อนน้องน่านไม่นานเอง ตั้งแต่ขึ้นชั้นประถมปีที่ 6 สองหนุ่มก็ถามความสมัครใจของน้องน่านเรื่องการเดินทางไปโรงเรียน จากคอนโดใหม่ใจกลางเมืองขนาด3ห้องนอนของพินทุ สามารถนั่งรถไฟฟ้าไปลงหน้าโรงเรียนประถมชายล้วนของน้องน่านได้เลย ทุกคนจึงเห็นพ้องต้องกันว่า จะให้หนุ่มน้อยลองไปกลับเองดูในเทอมแรก นี่ก็ผ่านมาจนเกือบหมดเทอมแล้ว การเดินทางด้วยรถไฟฟ้าของเด็กชายนาวา ราบรื่นดีไม่มีปัญหา คุณพ่อโทรมาเนี่ย พี่รับสายก่อนนะ
ครับ คุยเสร็จแล้วก็มากินข้าวได้เลย ผู้ขอผัดผักอีกจานหนึ่ง
พินทูยิ้มหวานให้คนรักที่ทั้งทำอาหารเก่ง และเอาใจใส่เขากับน้องน่านเป็นอย่างดี ผู้กันในวัย 30 มีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีเงินเดือนที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถ แถมยังมีครอบครัวที่น่ารักอยู่เคียงข้างชีวิตของสามหนุ่มณกรุงเทพ ดูราบรื่นและมีความสุขมาหลายปี ต่างจากชีวิตครอบครัวของยมนาที่บ้านสวนมากเหลือเกิน ครับคุณพ่อ ยังไม่ได้กินครับ อีกสักพัก
น้องนานอยู่ไหมปิง เจ้าจีนอยากคุยด้วย
อยู่ครับ แต่มีเรื่องอะไรหรือเปล่า เสียงคุณพ่อไม่ค่อยสดชื่นเลย
เฮ้ยมีนิดหน่อย เดี๋ยวไว้พ่อเล่าให้ฟังนะ ขอให้เด็กๆเขาคุยกันก่อน น้องน่าจะช่วยปลอบหลานได้
โอเคครับ พี่ชายคนโตของบ้านผู้ตำแหน่งคุณลุงของท่าจีน รู้สึกร้อนใจไม่แพ้กัน ถึงยังไงเขาก็มีหลานแค่คนเดียว ไม่รู้ยมนาไปไหนถึงให้คุณพ่อโทรมาแทน สถานการณ์ที่บ้านสวนน่าจะไม่ปกติ น้องน่านป้าปิงเข้าไปได้ไหมครับ
ครับ
นาวาที่รักเปิดประตูห้องนอนส่วนตัวออกมาในชุดอยู่บ้าน พอเห็นหน้าป๊าป๊าก็ยิ้มกว้างทันที ถึงโตขึ้นจนใกล้จะเป็นหนุ่มแล้ว นิสัยขี้อ้อนก็ยังไม่หายไปง่ายๆ ทั้งพูดเพราะแล้วก็ขี้อ้อนเหมือนพี่ชายคนกลางที่จากไปแล้วไม่มีผิด คุณพ่ออยากให้ช่วยคุยกับน้องจีนนะไม่รู้งอแงอะไร จะคุยแต่กับอาน่าน
อ้าว น้องจีงอแงเหรอครับ มานั่งคุยเอง
พินทุส่งโทรศัพท์มือถือให้พร้อมขยี้ผมน้องชายคนเล็กด้วยความเอ็นดู น้องน่าเดินกลับเข้าไปในห้องนอน เปิดกล้องหน้าเพื่อคุยกับหลานรักโดยเฉพาะ
ฮัลโหล ฮัลโหล มาแล้วครับ ใครคิดถึงอาน่านะ
คุณอาวัยรุ่นยิ้มขำเมื่อเห็นใบหน้ามอมแมมและคราบน้ำตาของหลานชาย ดูท่าคงเพิ่งร้องไห้ให้คุณปู่คุณย่าปลอบแน่นอน ท่านยมหายไปไหนนะ หวังว่าจะไม่มีอะไรร้ายแรง
อาน่าก็คิดถึงนะ ใครแกล้งน้องจีน บอกอาได้เลยนะ
และเจ้าตัวเล็กก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คุณอาฟังอีกรอบ น้องน่านฟังแล้วก็ตกใจไปบางช่วง แต่ยังคงยิ้มให้กำลังใจ ปล่อยให้ท่าจีนระบายความรู้สึกออกมา
แม่เดือนรักน้องจีนแน่นอนครับ
อาน่ารู้ได้ยังไง
ก็ท่านยมเคยบอกนะ
พ่อยอมไปจัดการคนนิสัยไม่ดี ยังไม่กลับเลยครับ
โอเค ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวพ่อก็กลับมานะ เดือนหน้าปิดเทอมอาจจะไปหานะ
เย้จีนจะไปรับที่สนามบินเลย จริงน้องอานันท์รักลุงปิงรักอาพ่อด้วย
อาน่าก็รักน้องจีนะครับ แล้วเจอกันที่บ้านสวนนะ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนบทนำนะครับ เป็นไงกันบ้างภาค2โตกันหมดแล้วเนาะ แล้วมีน้องตัวแสบมาอีกคนนึงนะ แค่อนุบาล3ก็มีเรื่องแล้วอะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงตอนโต เอ้ยไม่แต่ก็พดุงความคุณธรรมหรือเปล่าใช่ป่ะ เพื่อนในห้องนิสัยไม่ดีอะไรงี้ไงใช่ป่ะเลยแบบว่าเป็นฮีโร่อะเดี๋ยวเราจะลุ้นในตอนหน้านะครับว่าจะเป็นไงต่อไปนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียน binocular ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณได้เขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง ไม่ต้องกด